ทำอะไรกันเอ่ย
ช่วยย่าครับ
ช่วยคุณย่าเหรอ
ได้ครับ
ช่วยย่าทำอะไรครับ
ช่วย ทำ นี่ครับ
ครับกล่องเหรอ
ใช่ครับ
โอ้เอาไปขายเหรอจ๊ะ
ใช่ครับ
อ๋อ มาเจอน้องพอดี กินหนมไหม
นี่ครับ
กินหนมไหม เดี๋ยวพี่เต้ยเอามาให้ นี่ คุณย่าขอพาน้องไปกินขนมข้างในได้ไหม
ตอบได้ไหมหลบให้มา
ฮะ ได้อยู่ไหม
ได้ครับ
มี KFC อยู่ข้างในให้น้องกินไก่คนละชิ้นได้ไหม
ยัง
ขออนุญาตนะครับ แล้วคุณย่ามีอะไรกินหรือยัง
ยัง
ยังไม่มีอะไรเอามาให้คุณย่าด้วยได้ไหมจะมากับพี่เต้ยมา
ก็เหนียรอจอ เธอ
มาจากไหนหนูชื่ออะไรหนูชื่ออะไร
หนูชื่อกวางครับ
น้องกวางเหรอน้องกวางแล้วน้องชื่ออะไรครับ
ใช่ครับ ครับ
ฮะ
เต็งสี
เซงสือโอ้แล้วมาจากไหนกันนี่
มา จาก เคหะ
มาจากเคหะเหรอเคหะที่ไหนคุณย่า
ย่าไม่รู้ภาษาไทย
ฮะ
ย่าไม่รู้ภาษาไทย
อ๋อย่าไม่รู้ภาษาไทยแล้วเห็นกล่องอยู่ตรงนี้เหรอ หนูก็เลยมาเก็บเหรอ
เห็นกล่องอยู่ตรงนี้
อ๋อเห็นกล่องอยู่ตรงนั้นอ๋อแล้วหนูก็เลยมาเก็บเหรอโอเคมางั้นมากับพี่เต้ยนะเดี๋ยวรถระวังรถระวังรถ มา เร็วๆวิ่ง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 ข้ามถนนมา โอเค เจอน้องมากับคุณย่ามาจากเคหะที่ไหนไม่รู้เคหะอะไรครับลูกจำได้ไหม
เคหะชุมชนรามอินทรา
เคหะชุมชนรามอินทราโอเคโอเค ไป อุ่นพี่ขอแบ่ง KFC ให้น้องหน่อยได้ไหม
สวัสดี
สวัสดีครับเร็วเร็วเร็ว
ครับ
สวัสดีครับไหนอ่านเนาะ
ครับ
หยิบไปหยิบไปหยิบไป นี่คือ กินไหมได้กินเคยได้กินบ่อยไหม
เคยครับ
เคยไหมอยากกินไหม
ยัง
อยากกินโอเคโอเคโอเค อุ่น <laughs> พี่อุ่นซื้อ KFC มาพอดีนี่
แต่
ไหนแล้วน้องจะถือไปยังไงล่ะทีนี้
ผมเห็นน้องเขามองผมอยู่นะตอนที่เดินเข้ามาใช่
หรอ อ๋อ เอาเดี๋ยวนะหาอะไรมาใส่ให้น้องกินไหม พี่อุ่นใส่ในกล่อง KFC อันเล็กนี้ไปได้ไหม
แล้วก็เดี๋ยวอันนี้ก็แบ่งให้น้องไปด้วยแล้วก็เดี๋ยวเอาอันนี้
วันนี้พี่อุ่นถูกหวยป่ะ
ได้ถูกหวยกิน
<laughs> เอาไปเผื่อคุณย่าด้วยนะครับ
ครับ
โอเค
เดี๋ยวอันนี้ใส่นี้ก็ได้พี่เต้ยแล้วก็
โอเค
แบ่งไอ้พวก
ได้ ไหนน้องจะเอา
วิงแซบให้น้อง
ได้ หนูกินเผ็ดได้ไหมกินไก่วิงแซ่บไหม
ไม่กิน
ไม่กิน
หรือว่ากิน
กินแบบเผ็ดไหมครับกินแบบเผ็ดแบบนี้หนูกินไหม
ไม่กินครับ
เนี่ย ไม่กินนะเอาแบบไม่เผ็ดเนาะ โอเคโอเคอ่ะพี่อุ่นหยิบแบ่งให้น้องเลย เอาแบบไม่เผ็ดก็ได้อันนี้คืออะไรไก่
อันนี้เป็น
แบบนี้หนูกินไหม
กินไหม
แบบนี้หนูกินไหม ลองชิมก่อนไหมลองชิมก่อนไหมลองชิมดิ อร่อยไหม อร่อยนะโอ้เดี๋ยวพี่เอาไปให้เอาไปกิน
มันไม่สั่งให้ใหม่
อิ่มๆเลยมีอะไรกินข้าวเย็นหรือยัง ชื่อน้องอะไรนะบอกอีกที
น้องกวางครับ
น้องกวางกับน้องอะไรนะครับ
เซนสี่ครับ
เซ็งสื่ออายุเท่าไหร่แล้วน้องกวางอายุเท่าไหร่ครับ
8ครับ
8 ขวบอยู่ป.2 แล้วเหรอ
ใช่ครับ
เรียนโรงเรียนไหนครับ
โรงเรียนประชาธิบาลครับ
ฮะ
โรงเรียนประชาธิบาลครับ
ประชานิบาลโอ้น้องเซ็งเสือ โรงเรียนเดียวกันไหมครับ อ๋อแล้วคุณพ่อคุณแม่ไปไหน
อยู่บ้าน
คุณพ่อคุณแม่อยู่บ้านอ๋อหนูก็มาเที่ยวกับคุณย่าเหรอ หนูเก็บกล่องไปเรื่อยเลยเหรอครับผมตามถนนเจอกล่องที่ไหนก็มาเก็บเงี้ยเหรออ๋อ โอเค แล้วพี่อุ่นให้น้องเยอะๆไปสัก 2-3 ชิ้นก็ได้ นี่ อะไรไหม
ครับ
พอแล้วก็ได้นะประมาณนั้นก็ได้
ก็ใส่ถุงอันนี้ให้น้องไหมครับว่าเอาซอสไปให้น้อง
ได้ใส่ถุงไปให้นะ เอาเราเหลือแบบที่เราจะกิน
ช้อนของพี่เมย์เนี่ย ที่ช่วยให้น้องไปด้วย
เย็นนี้มีของอร่อยกินแล้ว
มันจะพักไม่ดี
ไม่ได้
ไม่ดี
ถุงถือไปดีๆนะลูก
ครับ
ระวังหกนะครับ
ครับ
โอเค เดี๋ยวพี่ไปส่งน้องเอาเลยถือให้น้องไปเลย ไหนทำไง
ครับ
เอ๊ได้กิน KFC แล้วไป
ให้เราถือไปนะฮะ
เดี๋ยวพี่เต้ยไปส่ง เดี๋ยวเซ็งสื่อเราพี่เต้ยก่อนเดี๋ยวข้ามถนนไม่ได้ ไปส่งน้องก่อนคืนคุณย่า เอ็นดูเจอแล้วเอ็นดูมาช่วยย่าเก็บของเอาย่าไปไหนแล้ว ย่ายังอยู่ไหม อ๋อโอเคโอเค คุณย่ารอน้องเดี๋ยวก่อนนะเซ็งสื่ออย่าเพิ่งข้ามนะ อย่าเพิ่งข้ามนะ เดี๋ยวก่อนนะ โอเค ขอบคุณครับไปหาคุณย่าไหนอวดคุณย่าสิ อวดคุณย่าสิขอบคุณครับโอเคครับเอาไปให้เอาให้เยอะๆเลยกินด้วยกันนะ โอเค บ๊ายบายบ๊ายบายก่อน เย้